Audio Jungle.
สนับสนุนโดยอาหารเสริมจินดามณีรับประกันโดยอาจารย์หนูกันภัย
ย้อนอดีตกันนะคะกับห้างชั้นนำในอดีตห้างนี้ที่ใช้ชื่อว่าห้างไนติงเกลโอลิมปิกจนถึงทุกวันนี้มีอายุกว่า แปดสิบ ปีแล้วค่ะ ห้างนี้ยังคงมีอยู่ในปัจจุบันนะคะ เป็นห้างที่มากไปด้วยเสน่ห์แห่งวันวาน หลายๆมุมยังคงรักษาสภาพอันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ค่ะ ดูแลรักษาอย่างดี ชั้นนี้ชั้นล่างค่ะ มีสินค้าทั่วๆไป น่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยนะคะก็มีอายุร่วมร้อยปีแล้วล่ะค่ะ ก่อนที่จะมาเปิดเป็นห้างแบบนี้เนี่ยนะคะเขาก็เคยขายของเป็นตึกแถวมาก่อนค่ะ นี่ค่ะจะเห็นจากนี่เลยมีหุ่นนะคะที่อยู่คู่กับห้างนี้นะคะนี่มีอายุร่วมร้อยปีแล้วนะคะ เป็นโฆษณานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ความสวยความงามนะคะ จะเห็นจากนี่เลยค่ะมี before and after ด้วยนะคะ แต่ว่ายังคงคลาสสิกอยู่เท่สุดๆเลยค่ะ แล้วก็มีนี่อีกค่ะ นี่เลยอย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะ หุ่นที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยก็อายุหกสิบปีแล้วค่ะ อันนี้เนี่ยเอามาจากญี่ปุ่นนะคะ ยังสวยอยู่เลยค่ะ ที่นี่ค่ะห้างไนติงเกล ที่ที่ถือเป็นหนึ่งในที่สุดของที่นี่ก็คือชื่อเสียงที่โด่งดังมานาน ถึงเรื่องความงามที่ครบวงจรและเครื่องสำอางยี่ห้อดังที่สั่งตรงมาจากอเมริกา ที่เป็นที่นิยมของสาวๆหนุ่มๆในยุคนั้นเลยล่ะค่ะ มาถึงตอนนี้เขาก็ว่ายังมีลูกค้ามาซื้ออยู่ตลอดเลยล่ะค่ะ เครื่องสำอางเมอร์นอแมนบันไดสามขั้นสู่ความงามที่เป็นอมตะ ส่วนนี้ค่ะ น่าสนใจมากทีเดียวค่ะ น้ำหอมเก่าที่ทนุถนอมเก็บไว้นานแสนนาน ใครมาดมก็รู้ว่านี่เนี่ยเป็นหัวน้ำหอมแท้จริงๆ และที่สำคัญค่ะ ขวดนี้เป็นขวดที่ท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์คนสำคัญในอดีตของบ้านเมืองเราโปรดปรานเป็นพิเศษด้วยค่ะ โอ้ คุณผู้ชมคะ แลดูคล้ายกับเป็นพิพิธภัณฑ์เลยนะคะ อาณาจักรความงามเนี่ยยังมีให้เราได้รับรู้ได้เห็นได้สัมผัส แล้วก็ได้ยิ้มตามไปกับความงดงามในอดีตจริงๆค่ะ เท่าที่แอร์ทราบเนี่ยนะคะ ของเกือบทุกชิ้นที่นี่ยังใช้งานได้จริงอยู่เลยล่ะค่ะ เดี๋ยวไปดูอันนี้กันดีกว่าค่ะ นี้เหรอคะขาหนูจะไม่ถึงอยู่แล้วค่ะ อ๋อ ก็น่าจะเป็นตำแหน่งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ นี่คือเครื่องแรกของประเทศไทยเลยปะคะ มีอยู่ที่นี่ประมาณ แปดสิบ กว่าปีที่แล้ว ก็หนูยังไม่เคยเกิดมาไม่เคยเห็นเลยนะคะ มีอยู่ที่นี่ที่เดียวไม่เคยเคลื่อนย้ายไปไหนเลยใช่ไหมคะ
ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม
ใช่แล้วค่ะ ความงดงามแล้วก็คลาสสิกของที่นี่นะคะ ได้เข้าไปอยู่ในฉากมิวสิกวิดีโอของศิลปินท่านหนึ่งของเมืองไทย พี่ปามี่นั่นเองค่ะ พี่ปามี่นะคะ ได้ใช้ที่นี่ค่ะ เป็นฉากหลักในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเลยล่ะค่ะแหมแอร์ยิ่งเที่ยวที่นี่เนี่ยยิ่งเห็นเสน่ห์มากมายเลยนะคะแม้ว่าแอร์จะเกิดในยุคนี้ที่ไม่ได้อินเท่ากับผู้คนที่ผูกพันกับที่นี่อย่างคนยุคก่อนๆแต่แอร์ต้องขอบอกเลยค่ะว่าแอร์เริ่มหลงเสน่ห์ของที่นี่เข้าแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้พักกันแป๊บนึงดีกว่าค่ะ ช่วงหน้านะคะ ความสุขของคนรักการกินอย่าพลาดเลยนะคะ เพราะว่าพี่อิงเขามาพร้อมกับจานโปรดของใครหลาย ๆ คนส้มตำไก่ย่าง ลาบ น้ำตกข้าวเหนียวอือฟังแล้วน้ำยาใหญ่
Audio Jungle.
ความสนุกและความมันแบบฝังใจกลับมาอีกครั้งททบห้าร่วมกับคอคนรักรถ ขอเชิญร่วมการแข่งขัน แรลลี่ครอบครัวการกุศล Green Mountain The Rally เพื่อแม่ของแผ่นดิน ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เส้นทางกรุงเทพเขาใหญ่มวกเหล็ก วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมกับชมมินิคอนเสิร์ตจากป๊อตธนชัยอุชิน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสมัครได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด สาม สาม แปด สนับสนุนโดย
ทะเลครบรสอร่อยครบแบบทะเล กับหอยลายทอดรสเผ็ดตราปลายิ้ม คลุกเคล้าได้รสชาติ ผ่านการคัดสรรอัดแน่นเต็มกระป๋อง และมีคุณค่าทางสารอาหาร อืมอร่อยจริงประโยชน์จัง ต้องหอยลายทอดรสเผ็ดตราปลายิ้ม ปุ้มปุ้ยปลายิ้ม อร่อย เต็มยิ้ม
ที่เห็นได้จากด้านหลังตรงนี้เนี่ยนอกจากดอกไม้ที่มีสีสันสดสวยงดงามแล้วเนี่ยแม่ค้าครับยังแต่งตัวได้น่าชื่นชมแล้วก็มีสีสันมากๆเลย
สมัยนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ที่มีความจอแจมากนะฮะแล้วก็ท่านก็ต้องการจะจัดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสถานที่นะก็เลยจัดตั้งองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยขึ้นมา
ครับผม ครับ ครับ
ตัวโตเนื้อแน่นเต็มกระป๋อง ต้องปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศคัดพิเศษ ได้คุณค่าสารอาหารกับปลาตัวโตๆซอสเข้มข้น คัดพิเศษมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ อิ่มอร่อยได้รสชาติกับปลาแมคเคอเรลแท้ๆ ปุ้มปุ้ยปลายิ้ม อร่อยเต็มยิ้ม
Audio Jungle.
สนับสนุนโดย ปุ้มปุ้ยอร่อยเต็มยิ้ม
Audio Jungle.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ การแสวงหาร้านอร่อยเนี่ยทำให้บางครั้งนะครับหลายต่อหลายคนเกิดอาการงงในชีวิตประจำวันนะครับไม่ทราบว่าจะไปกินร้านไหนดีครับไม่ต้องห่วงครับรายการนี้มีร้านอาหารที่เราหามาให้แล้วครับหากคุณยังนึกไม่ออกว่าเย็นนี้วันนี้พรุ่งนี้จะกินอะไรดีนะครับเรามีคำตอบเลยครับรับรองว่าอร่อยทุกร้านแน่ครับ ศุกร์นี้ถึงคิวร้านอร่อยร้านอาหารแนวอีสานร้านนี้ครับชื่อร้านจรูญแดงไก่ย่างแน่นอนครับเจ้าของร้านก็ชื่อพี่จรูนกับพี่แดงคู่พี่น้องท้องเดียวกันที่มาจากปราจีนบุรีแต่ฝีมือการทำอาหารไม่แพ้คนอีสานเลยครับ
ขายหนังสือพิมพ์ขายลอตเตอรี่ขายขนมถาด
แล้วก็มาอยู่วัดประดูเนี่ย
ตอน
ก็มีเงินมาสองร้อยบาท
สองร้อยบาทนี่นะค่าเช่าจะมาให้เขานะ
สองร้อยสองร้อยบาท
เดือนละแปดร้อยห้าสิบป้าแดงไม่มีตังค์ให้ค่าเช่านะเราคล้ายๆว่าเอ๊ะทำไมเราขายของขายไม่ดีนะเราก็น้อยใจนะเราก็นอนร้องไห้อย่างเงี้ยนะวะเราก็เหมือนกับเราฝันว่าเราร้องไห้เนี่ยเราก็มีคนมาลูบหัวคนแก่ คนแก่นะ คนแก่ผมขาวหมดเลยแล้วก็บอกมาลูบหัวบอกร้องไห้ทำไมลูกบอกหนูหนูทุกข์จังคุณยายทำไมหนูจะมีตังค์กับเขาบ้างอ่ะบอกไม่ยากลูกเอาขายขายลาบสิลูก แล้วบอกอุ้ยคุณยายหนูจะขายลาบได้ยังไงในเมื่อหนูไม่เป็นเลย หนูไม่ใช่คนอีสานนะหนูเป็นคนปราจีนบุรีแล้วหนูจะขายได้ยังไงบอกเอามาเอากระดาษมาจดให้สุดท้าย สุดท้ายป้าแดงป้ารุนก็
เราตั้ง ไปทานเลย
จะขายลาบ
อาหารที่นี่อร่อยทุกเมนูนะครับแต่ที่สุดยอดและขายดีที่สุดนี่ครับยำปลาดุกฟูครับยำปลาดุกฟูนี่ขั้นตอนเขามากมายเลยครับต้องใช้ปลาดุกอุยบิ๊กอุยจากสิงห์บุรีนะครับเอามาทำกรรมวิธีขั้นตอนเยอะแยะเลยแล้วก็ทอดจนฟูได้ใจบานเต็มกระทะครับเขาจะแยกตัวน้ำยำมาต่างหากครับสำหรับคนที่ไม่ชอบเผ็ดครับชิมเลยดีกว่า โอ้โห นี่ อือ กรอบกรอบกรอบเลยครับรับรองว่ากรอบทุกคำครับ ชื่อร้านจรูญแดงไก่ย่างถ้าไม่สั่งไก่ย่างก็คงต้องไปเปลี่ยนชื่อร้านนะครับเพราะว่าไก่ย่างเนี่ยเป็นเมนูขายดีอันดับสองเลยครับ แล้วก็ส้มตำนะครับพี่แดงลงมือเองเลยนะครับต้องชิมดูมีทั้งปูปลาร้าแล้วก็ส้มตำไทยนะครับ ส้มตำเนี่ยเขาใช้มะละกอดำเนินสะดวกเนี่ยนะครับถึงจะกรอบแล้วก็ปลาร้านี่เป็นปลาร้าปลากระดีนะครับจากสุโขทัยครับ หอมมากเลยครับไม่เหม็นคาว อืมส่วนเมนูโปรดของผมนะครับมาทีไรต้องสั่งสองจานนี้เลยครับเนื้อแดดเดียวแล้วก็เนื้อเสือร้องไห้ครับ ตรงนี้นะครับเขาใช้เนื้อส่วนที่เรียกว่าหางตะเข้ครับแต่ไม่ได้มาจากจระเข้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเนื้อส่วนร่องหน้าอกของวัวครับส่วนนี้จะนุ่มมากครับ อืม อืม สุดสัปดาห์นี้หรือวันไหนว่างเกิดคิดไม่ออกว่าจะกินอะไรดีนะครับมาร้านนี้ได้นะครับจรูญ-แดงไก่ย่างอยู่บางโพถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งซอยสี่ครับหรือซอยวัดประดู่ธรรมาธิปัตย์ครับหาง่ายเลยครับชีวิตเป็นสุขเมื่อได้กินของอร่อยมาที่นี่แล้วมีความสุขแน่นอนครับ
คุณผู้ชมคะ Happy Friday สัปดาห์นี้ เรายังคงอยู่กันที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังที่มีอายุมากกว่า แปดสิบ ปีห้างนี้ค่ะ ไนติงเกลโอลิมปิก ที่นี่ค่ะ นอกเหนือจากเรื่องความงาม ห้างไนติงเกลยังเป็นศูนย์รวมในเรื่องของดนตรี ที่ใครๆก็ต่างมาซื้อเครื่องดนตรีคุณภาพค่ะ เพราะเป็นที่รู้กันค่ะว่าผู้ก่อตั้งที่นี่มีความสามารถพิเศษและมีความรักในเรื่องดนตรีค่ะ ฉะนั้นที่นี่จึงเป็นที่ไว้วางใจว่าเขาจะได้รับสินค้าที่ดีมีคุณภาพกลับบ้านไปแบบสมราคาค่ะ และที่ถือเป็นสิ่งที่ต้องมาดูที่นี่เลยนะคะ นั่นก็คือลายเซ็นครบคนของวงดนตรีชื่อดังระดับโลก The Beatles ค่ะ เขาเซ็นไว้ให้ด้วยนะคะ แอร์ว่าแอร์สามารถอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันแน่ๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเดินไปมุมไหนนี่นะคะ ก็มีแต่ความสุขค่ะ ถึงแม้ว่าแอร์จะไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึกจริงๆในสมัยอดีตเนี่ยนะคะ แต่ว่าแอร์ก็สามารถสัมผัสถึงความรู้สึกต่างๆเหล่านั้นได้ แม้เป็นช่วงเวลาแค่ขณะเดียวก็รู้สึกได้จริงๆค่ะ พรุ่งนี้ถ้าว่างก็ลองแวะกันมาได้นะคะ ที่ห้างไนติงเกลโอลิมปิกค่ะ ความสุขของอดีตที่มานี่ก็ยังสามารถสัมผัสได้ถึงความสุขอยู่เลยล่ะค่ะ สมกับสโลแกนที่ว่าคลังแห่งเครื่องกีฬา ราชาเครื่องดนตรี ราชินีเครื่องสำอาง สุดยอดจริงๆค่ะ
Audio Jungle.
ในขณะที่เวลาเดินไปไม่เคยหยุดนิ่ง ห้างใหม่อื่นๆเปรียบเสมือนหนุ่มสาวไฟแรงที่ก้าวกระโดดไปตามยุคสมัย ในขณะที่ห้างไนติงเกลโอลิมปิกเปรียบเสมือนคนเฒ่าคนแก่ที่เดินเบี่ยงช้าๆ แต่ว่าในความช้านั่นแหละค่ะ ก็คือเสน่ห์ที่รวบรวมเรื่องราวของการบุกเบิกเป็นเจ้าแรกที่มีความน่าสนใจจริงๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุน รายการ
Audio Jungle.
ปุมปุย และ เนเจอร์กิฟต์ค่ะ
Audio Jungle.